จ้ะ
เฮ็ดไปสละ
แม่เดือนคนฝันแม่นเด้อค่ะนี่เทิงอันเฮ็ด
ฝันแม่นแต่ว่าบ่ซื้อเอา
นั่นแหละแต่ว่าเขาอ่อนเว้าอ่อนสู่ยายให้ฟังว่า
เทิง ศิลปะเทิงเฮ็ดเป็นเบิดทุกอย่าง
ฝันได้แต่ว่าบ่ซื้อ
ฝันได้อยู่แต่ว่าบ่ซื้อโอ้ยเงิดไหลาย
ฝันใดบ่ซื้อมื้อนี้ก็บอกพ่ออุทิศซื้อโลดเด้อจ้าเด้อ
เจ้าของแฮง อัน
บ่เข้านี่น่าซื้อฝันได้ ฝันว่าจังไดมึงอ่ะ
เอ้าก็ยังว่าเอ๊ะแต่มาบอกเฮาว่าอันผัวเราอันได้เลข24 บัดนี้
อืม
คันเพิ่นเรียกว่าคันใดเราเอาหมอลำสิ่งเด้อว่าซั่นผัวเรานะฝันว่าถึงเด็กดู เฮาเรานำมาบอกจังมื้อนี้ยังมื้อแลงเพียงมื้อคืนมาเฮาบ่ฝันบัดนี้บ้านผัวเราน่ะขี่รถมานี่ รถเดียวเห็นแต่รถอันเลขรถเรา72ยังบ่เอาอยู่72ปานใดก็ยังบ่เอาอยู่ โอ๊ยเรียนไปผู้แพ้ไหว้หุ่นน้ำเพก7779พุ่นไปทั่วทิพย์ทั่วแดน
เจ้าของฝันได้บ่เอา72
บ่เอาเลย ยังเป็นคนฝันแล้วบ่ค่อยจำอยู่มื้อนั้นเสือกจำได้ <laughs> จำได้ยังบ่เอาอยู่ ขนาดจำได้ยังบ่เอาอยู่นี่คิดเบิ่งเถอะต่อไป
เพิ่นสิมาให้โชคอยู่เนาะ
นั่นล่ะกันยามมันแม่นมันแม่นเด้
ขนาดเฮาบ่ซื้อเลขหลายงวดแล้วดิเฮ้ย นี่มันซื้องวดนี่ซื้อทั้งลอตเตอรี่ซื้อแมงนำเอาไว้ซั่น บ่ทันได้ตรวจฮอดลอตเตอรี่ กูเสียเส้นอยู่
ค่าศูนย์
สามงวดแล้วลอตเตอรี่บ่ได้ตรวจกองเอเล่อยู่พุ่น
เอ้ามันลักถือรางวัลอยู่บ่เนาะบาด
โอ้ยเดี๋ยวเบิ่งแล้วก็บ่คือก็เลย โอ้ปีนั้นถือเลขดีดีปีอันไปคำชะโนดดีๆเห็นไหม ไปจับลอตเตอรี่ สองใบก็ถือสองใบสามใบ
ใหญ่มันอายมันนั่นล่ะ
อีเดือนสกาวเลย
แม่น นี่เด้อมาเยี่ยมแม่เดือนแม่เดือนอันคนศิลปะเด้อค่ะนี่
เบ ย
บ่ธรรมดาเด้อนี่
เฮ็ดจังไดคือคิดออกว่า
เอ้าไปเบิ่ง YouTube
พุ่นน่ะเฒ่าเฒ่าอันนั้นแล้วเราจะไปจับเบิ่ง
ก็จังว่าเขาที่แรกเขาว่าขึ้นเอ้า
เฮ็ดไปสละ
แม่เดือนคนฝันแม่นเด้อค่ะนี่เทิงอันเฮ็ด
ฝันแม่นแต่ว่าบ่ซื้อเอา
นั่นแหละแต่ว่าเขาอ่อนเว้าอ่อนสู่ยายให้ฟังว่า
เทิง ศิลปะเทิงเฮ็ดเป็นเบิดทุกอย่าง
ฝันได้แต่ว่าบ่ซื้อ
ฝันได้อยู่แต่ว่าบ่ซื้อโอ้ยเงิดไหลาย
ฝันใดบ่ซื้อมื้อนี้ก็บอกพ่ออุทิศซื้อโลดเด้อจ้าเด้อ
เจ้าของแฮง อัน
บ่เข้านี่น่าซื้อฝันได้ ฝันว่าจังไดมึงอ่ะ
เอ้าก็ยังว่าเอ๊ะแต่มาบอกเฮาว่าอันผัวเราอันได้เลข 24บัดนี้
อืม
คันเพิ่นเรียกว่าคันใดเราเอาหมอลำสิ่งเด้อว่าซั่นผัวเรานะฝันว่าถึงเด็กดู เฮาเรานำมาบอกจังมื้อนี้ยังมื้อแลงเพียงมื้อคืนมาเฮาบ่ฝันบัดนี้บ้านผัวเราน่ะขี่รถมานี่ รถเดียวเห็นแต่รถอันเลขรถเรา72ยังบ่เอาอยู่72ปานใดก็ยังบ่เอาอยู่ โอ๊ยเรียนไปผู้แพ้ไหว้หุ่นน้ำเพก7779พุ่นไปทั่วทิพย์ทั่วแดน
เจ้าของฝันได้บ่เอา72
บ่เอาเลย ยังเป็นคนฝันแล้วบ่ค่อยจำอยู่มื้อนั้นเสือกจำได้ <laughs> จำได้ยังบ่เอาอยู่ ขนาดจำได้ยังบ่เอาอยู่นี่คิดเบิ่งเถอะต่อไป
เพิ่นสิมาให้โชคอยู่เนาะ
นี่ล่ะกันยามมันแม่นมันแม่นเด้
ขนาดเฮาบ่ซื้อเลขหลายงวดเลยดิเฮ้ย นี่มันซื้องวดนี่ซื้อทั้งลอตเตอรี่ซื้อแมงนำเอาว่าซั่น ว่าซั่นได้ตรวจฮอดลอตเตอรี่ กูเสียเส้นอยู่
ค่าศูนย์
สามงวดแล้วลอตเตอรี่บ่ได้ตรวจของเอเล่อยู่ซั่น
เอามันลักถือรางวัลอยู่บ่เนาะบาด
โอ้ยเลี้ยวเบิ่งแล้วก็บ่คือก็เลย โอ้ปีนั้นถือเลขดีดีปีอันไปคำชะโนดดีๆเห็นไหม ไปจับลอตเตอรี่ สองใบก็ถือสองใบสามใบก็ถือสามใบไหมปีอันคำชะโนดอันเปิดอัน
อืม
ปีกายปีเฮามาอยู่บ้านปีกาย
ช่วงดวงเฮาขึ้นเนาะจ้ะเนาะช่วงนั้นเฮ็ดไปจั่งใดก็ถูก
ก่อน แม่น อุ้ย ได้ไปตัวทีบก็ถือ งวดนี้ว่าซั่น จับจังได๋ก็บ่ทัน ฟังที่แน่เร็ว นับสิบ่ค่อยเว้าเพิ่นเว้าบ่ทันได้
ไปบอกเลย
หนึ่งสองสาม
เก่ง
เอาบอกเลขยายหน่อยลูก นั่นเด้เพิ่นสิบอกนั่นเด้เอาสี่มือหนึ่งแล้วบาด
<laughs>
ถามแม่ก็ด้วยถามไอ้อ่อยด้วยอ่อยมันบอกว่าเท้าเจ้าน่ะถามไอ้อ่อยนะ
ถามเพิ่น สอน น้องออย ลูกบอกเลขบ่อีหล่ะ ให้กำข้าวสารให้แน่เด้อเดี๋ยวแม่พิมพ์จะไปถ่ายทำเอาน้ำยายเพิ่นนี่ล่ะ เด็กน้อยจะแม่นแม่น
เอาลุกขึ้นยืนสิลุกขึ้นยืน ลุกขึ้นยืนสิ ดูหน่อยเร็วๆนับสิ
อ่านมันไปแล้ว
มันบ่ค่อยเว้า
นับหนึ่งสองสามก่อน
มันเว้ายาก ปากมันบ่อันนี้ อัน อหย่างก็หลวงพ่อบ่บอกหวยบ่อ้อยหลวงพ่อถือหวยบ่งวดนี่
ว่าเป็นถือ เทือล่ะ
บอกหวยงวดนี้เพิ่นบ่บอกบ่เพิ่นบอก
เว้าสู่ฟังแหน่อีหล่ะ
ถามเพิ่นแหน่ว่าหวยตัวใด
เรียกดี
เพิ่นก็บ่ค่อยอัน เพิ่นเล่นเรื่องหวยลาวหวยไทย
เอาหวยไทยหวยลาวบ่เอา อะไรอย่างหลาย บ่มีหน้าขาย เอาแต่หวยไทย บอกได้เด้อคันเพิ่นบอกหวยน่ะถามเพิ่นได้เด้อ ค่าได้ปลดหนี้บอกเพิ่นแหน่ ถามเพิ่นแหน่ตัวเจ้าของไปวัดดูๆก็บ่ถามเพิ่น เจ้าอาวาส
บ่ได้เห็นจักเทื่อเพิ่น
วัด
ไปทางนอก
ดอนเมือง
อืม
พระใหญ่
เพิ่นให้เลขแม่นบ่จ๊ะ
ถือซุงวด
เอา
เพิ่นดวงไผดวงมันล่ะ
โอ้บ่มีตัวสิซื้อไปซื้อเอาคันกาแฟกินก็ถือ
อืม
เลขขาคิวน่ะแหมคิวที่เท่าใดเท่าใด
เออ
ซื้อกระถึก
ห่วยมาเว้าไปแต่
แต่น้ำก้นไปแล้วบัดนี้
น้ำก้นแท้ นั่นล่ะ หัวนี่ก็บอกเพิ่นแหน่ว่าโผดให้แหน่ว่าจั่งซี้
ปวดมาทั้งบ้านยายแน
โผดมาทางบ้านแห่น่ว่าจั่งซี้แม่ลำบาก <laughs> แม่อยากปลดหนี้ว่าจั่งซี้
<laughs> โปรดภาย FC นำแหน่
เออ
แล้วพอแล้วเทื่อพ่อบอกหามไปขับรถให้เพิ่นเพิ่นสิไปวัดจังซี่นะเพิ่นไปวัดเพิ่นก็ไปนั่งสมาธิไปเอาเลขเอาคุยเพิ่น
เออ
ไปนี่ก็ให้พ่อมันไปจับเนาะไปจับเอาลอตเตอรี่
อืม
ไปซื้อให้เพิ่นเพิ่นถือซื้อให้เจ้าของ
ข้าวสารให้แหน่เด้อเดี๋ยวแม่พิมพ์จะไปถ่ายทำเอาน้ำยายเพิ่นนี่ล่ะ เด็กน้อยจะแม่นแม่น
เอาลุกขึ้นยืนสิลุก
ขอกำข้าวสาร
ก็เลยขอกำอาจารย์เนี่ยว่าโทรมาบอกเดี๋ยวนี้ก็เลย มันถือตัวมักจะเนาะมันถือแต่ตัวมักจะเนาะยามใดก็ได้
ก็ลงให้ FC เบิ่งเด้อค่ะเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะผู้เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แม่เดือนเฮ็ด กระถางดอกไม้เฮ็ด
คนบ่เคยเฮ็ดก็เฮ็ดเป็นว่านี่
คนบ่เคยเฮ็ดก็เฮ็ดเป็นว่าซั่นเอาคือเก่งแท้ซั่นน่ะ
เราสิไปซื้อน้ำเพิ่นอยู่
ก็จะไปซื้อเอาอยู่ให้เราเฮ็ดขายให้ <laughs> แล้วว่าโอ้ยเฮ็ดเอาเองโลดแล้วว่า
<laughs>
<laughs>
แล้วทราบว่า
นี่ล่ะค่ะเด็กน้อยกำข้าวสารเด้อ FC
นี่ล่ะ กำได้ร้อย
167 เมตรจ้ะ
167นี่
เพราะที่ก็เลยจับคู่มาเห็นสิเนาะค่ะเนาะ ให้เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อมักก็ลองเบิ่งบ่มักก็บ่เป็นหยังจ้ะพิมพ์ก็ไปซ้อหาเบิดนั่นล่ะ
เพิ่นก็ให้มาจังซั่นเนาะก็ถามเพิ่นไปเพิ่นก็
นี่ล่ะ กำข้าวสารก็เลยนับได้ซ้ำนี่ล่ะแม่ว่าซั่น
ลูกหลานให้
แต่ว่าอัน วัดหม้องเพิ่นอยู่พระอาจารย์เจ้าอาวาสน่ะเพิ่นถือเลขตลอดเนาะ
ถือตลอดแต่ว่าให้ใกล้มือ
ใกล้มื้อไหน
แต่สารให้ ตาเนี่ยสนอกว่ามันบ่เคยกำจักเที่ย
<laughs> พอได้มาล งให้
ค่ามันแม่นเพราะค่าได้อัน
FC เบิ่ง
เงินไปซื้อนมซื้อขนมให้ หลานสาว
ว่าโทรศัพท์
เป็น16กับ76ว่า 71มันออกแล้วบ่จับล่ะ
16 16กับ67เนาะค่ะเนาะให้เป็นแนวทางจ้ะ
แต่ว่าเลขมันก็บ่หนีตัวเก่านะแต่เก่าก็ได้วนไปวนมาอยู่นี่
แม่น ค่ะร้านน้อยกำข้าวสารเด้อ FC เด้อให้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ แล้วค่ะ
เอาล่ะมักกะซื้อน้ำเพิ่นลองเบิ่งครับคันบ่มักกะเบิ่งไว้ซะก่อน
แนมไว้ก่อน
แนมไว้ก่อน
จ้ะใกล้ๆมือก็จังค่อยสิอันก็อย่าลืมเบิ่งสรุปเลขเด้อค่ะเด้องวดใดก็ว่าแตะเลขช่องโพที่แม่พิมพ์บ่เข้าบ่เข้าพากันเบิ่งอันเวลาแม่พิมพ์สรุปให้ฟังนะคะเลขมันจะมือสุดท้ายมันจะแม่นเด้อค่ะ 2-3 งวดมานี่เลขช่องแม่พิมพ์เข้าตลอดเนาะพระอุทิศเนาะช่องพระอุทิศช่องแม่พิมพ์เข้าตลอด
ผู้ เบิ่งบ่ฮู้จักเบิ่งบ่จบบ่ฮู้จัก
ผู้เบิ่งมือสุดท้ายบ่เบิ่งก็คือว่าบ่เข้า
ซุมผู้เพิ่นอันเบิ่งมื้อสุดท้ายเพิ่นถือกันบ่ซุคนเด้
แม่น
เขาจะว่าคันว่าหม้องนี้เข้าก็จะก็ตามนำหม้องนี้จังซี่นะ
เบิ่ง นี่ล่ะค่ะ คันเลขพระอุทิศแม่พิมพ์บ่เข้าสิมีคนเบิ่งบ่จังว่า
สิ
<laughs> ใครสิได้รับโลแล้วซั่น
แล้วประสบความสำเร็จแล้วเด้คันว่าเลขบ่เข้ามื้อนึง4เจ้าเด้เลข 72
นี่ จ้า เลข72นี่เข้า4เจ้างวดวัง 38 83 83กับ71ก็เข้าตั้งว่าหลายเจ้า
4 เจ้าครับ 38
งวดก่อนเพิ่นก็เข้าทุกงวดนั่นล่ะเลขช่องเฮาแต่ว่า
เข้า บ่แม่นก็งวด8 8 83กับ71นั่นเข้าคักอยู่เข้าจนทะลุปูโป่งล่ะคนผู้ที่ตามมันก็จนว่า
จ้า
เกินคาดเกินคาดผู้เพิ่นเบิ่งของเฮาก็เกินคาด
เบิ่งมื้ออันสรุปเด้อค่ะ สรุป คือจังที่ไปทายถ้ำคนเบิ่งคลิปละแสนสองแสนนั่นแต่ว่ามื้อสุดท้ายเพิ่นก็ให้เพิ่มมาอีก ถ้าเฮาเบิ่งมื้อสุดท้ายมื้อสรุปนั่นเฮาก็จะรู้ว่าเออ เลขเพิ่นมาอีกตัวหนึง นั่นล่ะจ้ะ
นั่นล่ะเฮาก็เบิ่งเป็นแนวทางครับเป็นแนวทางหม้องใดเพิ่นแม่นเฮาก็ซื้อนำเพิ่นเบิ่ง
แม่น แต่ว่าก็นี่ล่ะ
คันบ่มักเฮาก็บ่ต้องซื้อ
ก็สิให้ถือบ่ซุคนก็เป็นไปบ่ได้แล้วแต่ดวงจ้า ดวงไผดวงมันบุญไผบุญมันคือว่าล่ะเนาะ
แต่ว่านี่มื้ออื่นนี่พอที่สิไปซื้อแล้วเด้ลอตเตอรี่นี่ลอตเตอรี่ที่ไว้นี่
ออกพรรษาแล้วก็คิดว่าอีหยังก็สิดีขึ้นมานั่นล่ะ
167นี่ 167นี่เพราะว่าเลขอันล้านกำข้าวสารคุ้มเขากำให้แล้วล่ะ
แต่เลขอันออกลูกใส่รถ
ออกลูกใส่รถมันยังออกเนาะ6
ก็ยังออก เข้าเต็มๆเลยเลขรถเพิ่น60หรือ90รอบนั้นเท่าที่
60
เอาสิได้ไปเยี่ยมหลานล่ะตัวว่าแล้วก็ได้เนาะสิได้เข้าไปอุดรอยู่จ้ะค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะให้โชคหมานร่ำรวยนำกันทุกคนเด้อค่ะเด้อเลขเด็กน้อยกำข้าวสารเนาะค่ะเนาะลูกหลานนี่ล่ะค่ะ แล้วจ้ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ